สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งหัวหน้าแกงเขียวหวานเนื้อ กินกับขนมจีนพี่น้อง เชฟ สั่งตรงจากโคราชเลยพี่น้องเลย สวัสดีครับหัวหน้า
ดีครับผม
เฮ็ดหยังกินครับมื้อนี้
แกงเขียวหวานเนื้อเขียวหวานไก่
เขียวหวานเนื้อเขียวหวานไก่บ่
แม่นนะ
มีเนื้อครับพี่น้องเนี่ยเนี่ย
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็บ่ต้องกิน
อ้าว
กิน
เนื้องัว
แล้วท้องบ่เสียถือว่าโอเคแล้ว
นี่เนี่ยไก่ โอ้กะทิเป็นกระสอบเลยพี่น้อง ขนมจีน เรื่องพอคั่วหัวปลาพี่น้อง หัวหน้าจัดเอง ใส่กะทิก่อนเลยไม่ต้องใส่น้ำ
แม่นน้ำบ่ต้องใส่สูตรไผสูตรมัน อันนี้สูตรข่อย ต่อไปพริกแกง สิเคี่ยวพริกแกงหอมๆนี่
เครื่องเคียงพี่น้องเครื่องเคียง
แกง ของแท้ของแท้แกง
ใส่กะทิแล้วก็ใส่ <coughs> พริกแกงลงไป
นัวๆเด้อพี่น้อง
ไปเรียนมาแต่ไสหัวหน้า
บ่ได้ก็เป็นเองอัตโนมัติแต่คือจังเฮาหัดย่างล่ะ
กินได้บ่
ไม่ได้แล้วเนาะผู้เฒ่าอยู่บ้านได้ตัดลำไส้ทิ่มอยู่ แซ่บคือเก่า
แกงเขียวหวานไก่ กินกับขนมจีน
เนื้อก่อนเนื้อก่อนเฮ็ดเนื้อก่อน
แกงเขียวหวานเนื้อ
แม่นใส่เนื้อก่อน
ก็คือว่าใส่น้ำมันน่ะ
อ๋อเราเคี่ยวให้มันหอมก่อนเรายัง เอาหางมาใส่
ใส่เนี่ยนะพี่น้อง
ใส่เนี่ยได้บัดเนี่ย
เนื้อสดๆแล้วพี่น้องแกงเขียวหวานเนื้อสูตรหัวหน้าครับ
สันนอกอย่างเดียว
สูตรผู้บ่าวไทยบ้าน
เบาโคราชอ่ะ ใส่ให้มันเริ่มมีสี
เริ่มมีสีสันแล้วพี่น้องใส่พริกแดงเข้าไปพริกจินดาพี่น้อง ใบมะกรูดอีกรอบนึง
ใส่ไปหลายๆ ใส่หลายแซ่บหลายสมุนไพรบ้านเฮา นี่ต้องเคี่ยวไปเรื่อยๆ มาที่
ใส่ยังหัวหน้าเนี่ย
น้ำตาลปี๊บ
ใส่น้ำตาลปี๊บประมาณกระสอบหนึ่งพี่น้อง
อืมเพิ่มความหวาน
บ่หวานมึงรู้ไป
อืม
ใส่เบอร์หันเลยพี่น้อง
อืม แย่ป่ะ
มึงกุกมึงเขาครับมึงกุกเฮียแตกเฮียแตกเลยพี่น้อง
วายครึ่งหัวคนน่ะ
น้ำปลา
สุดยอดเลย
เครื่องเคียงครับ เครื่องเคียงก็มาแล้วครับ แต่ น้ำยายังไม่เสร็จ
ยังไม่ทันหายแดงเลย
เวทียังหัวหน้า
อย่างยัง เย็น พักกันเลยนี่อยู่
อร่อยบ่หัวหน้า
อีกะบอกขนาด
ลมเสีย
เตอร์
โอ้โห
ถ่ายด้วยถ่ายพรีเซนเตอร์ด้วย
เสร็จเสร็จแล้วครับ เปิดหัวก่อนเลยครับขนมจีนเอาชิมครับชิม
กินอันนี้เส้นครับเส้นเดี๋ยวเอาไปข้างบนอันนี้ไป ไปกินข้างบนกันครับโอ้ย
ของใครไม่ใช่ของเรานี่
อืม
ไม่ใช่
เดี๋ยวไว้ว่าย้อนแสง
ก็มียูทูบเบอร์ถ่ายอยู่ด้วยนะเขินน่ะ ยูทูบเบอร์โอ้ยเยอะไปเนี่ยตายละ ไอโฟนหรือเปล่ายูทูบเบอร์
เอามากิน เอาเราไม่กินเนาะ
ไปแล้วไปแล้วไปกินข้างบน
เอากระบอกไม่เอาน้ำยาครับขนมจีนน่ะ
ฮะ นี่นี่นี่แบบกินข้างบนน้ำยาไปแล้ว
หัวหน้าเปิดน้ำยามาดู
อืม
อันนี้น้ำยาอะไรครับหัวหน้า
น้ำยาไก่น้ำยาไก่
อันนี้น้ำยาไก่ใช่ไหมครับ อันนี้น้ำยาเนี่ยหัวหน้า อันนี้น้ำยาเนื้อ
อืม
เขียวหวานเนื้อนะครับ
จอย ไปกลมหนึ่ง เจ๊ตักเต้
ชิมแกงเขียวหวานหัวหน้ากัน แกงเขียวหวานเนื้อ ผสมไก่
บอกข้างบนใครอยู่บอกลงมากิน
บอกให้ลงมาตักเองแล้วกันนะไม่ต้องตักขึ้นไปหรอก
เออบอกให้เขามาตักใส่ถ้วยกินเนี่ย
เออเนี่ยเนื้อย่างก็มี
ซุ่มไว้ซุ่มไว้จริงบอกยาว ซื้อว่าเช้า
ใจที่มากเออเต็มที่
ไม่ไงหมดยังไง
แล้ว
แต่ที่เดียว
น้ำหน่อยไปบอกว่า
ไก่จะใส่อีกก็ได้น้ำ
ใส่แนวน่ะ ใส่น้ำอีกนะ
มึงแหละยาวเรื่องไปส่งที่
ใส่น้ำมั้งน่ะ พอแล้ว
ยาพันมาตักกินไหม
เดี๋ยวจะไปซิม ขนมจีนหัวหน้ากันพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง ซิมแกงเขียวหวานขนมจีนหัวหน้ากัน
บอกแล้วบอกเป้บอกเขาเลยไหม
พี่น้อง อืม โอเคเลย สุดยอดหัวหน้าเนี่ย เปิดร้านขายได้เลย
เอาตัวนี้
อืม อิ่มเลยพี่น้องโอ้แซ่บอยู่ หัวหน้าฝีมือมาก ไว้เบิ่งคลิปนี้ก็ ให้ร่ำให้รวยให้มีแต่ความโชคดีครับพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องสมศักดิ์ชาแนลครับพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ด หัวหน้าเฮ็ดกับข้าวเลี้ยง ลูกน้องอยู่บริษัทพี่น้อง ครับ ฝากไว้ด้วยครับพี่น้องช่องไหนน้อย ยูทูบ พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง ขอบคุณครับพี่น้องไปแล้วครับสู้ๆครับพี่น้อง